ก็ต้นนี้เป็นสนปฏิพัทธ์นะครับเพื่อนๆครับก็ ทำไว้นานแล้วนะครับแต่ว่าก็มีการทิ้งกิ่งนะครับแล้วก็ ทำการซ่อมแซมอยู่เรื่อยๆนะครับบริเวณนี้บ้างบริเวณนี้บ้าง แล้วก็ส่วนต่างๆของพวกนี้บ้างนะครับก็ยังดีนะครับยังมี ส่วนที่มีชีวิตรอดอยู่นะครับต้นนี้นะครับสำหรับต้นนี้นะครับก็ทำการขึ้นโครงไว้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าจะมีลักษณะของการยืดนิดหน่อยนะครับเพราะว่าการบังคับ ในเรื่องของความสูงเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่า เราทำตั้งแต่กิ่งเล็กเกินจนเกินไปนะครับพอกิ่งมันมีความขนาดใหญ่ปุ๊บเนี่ย ระยะความสูงเนี่ยมันก็จะบวกเพิ่มไปด้วยนะครับในแต่ละข้อแต่ละข้อนะครับอันเนี้ยมันก็จะเป็นปัญหาสำหรับ การทำไม้บอนไซนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าที่ถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ยก็จะต้อง ทำการเลี้ยง ส่วนต่างๆเนี่ยให้ได้ขนาดก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะ ไล่กิ่งไปเรื่อยๆในแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นในลักษณะนี้นะครับแต่ทีเนี้ยเราทำตั้งแต่ มันมีขนาดเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ทำการไล่ไป เรื่อยๆ จนกระทั่ง ไอ้ที่เราไล่เนี่ยมันมีการเจริญเติบโตนะครับดังนั้นเนี่ยพอไม้มันมีการเจริญเติบโตขนาด ของ ตัวที่ผมทำนิ้วให้เพื่อนๆดูนะครับก็จะมีขนาดใหญ่พอมีขนาดใหญ่ปุ๊บมันก็จะมีความระยะของความสูงบวกไปตามขนาดของมันนะครับอันนี้มันก็เป็น สิ่งที่ น้องๆรุ่นใหม่เนี่ย ก็ต้องทำความเข้าใจตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ไม้เนี่ยมันยืดนะครับแต่ว่าถามว่าวิธีแก้ไขมันมีไหมมันก็มีนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะทำการตัดทดแล้วก็ไล่ไปใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่า มันยืดเกินจนเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากแก้ไขแล้วก็ปล่อยเลยตามเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปสายประกวดอะไรนะครับก็สามารถที่จะซ่อมแซมได้ อีกมุมหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับช่วงนี้มันมี ระยะที่ห่างนะครับเนื่องจากว่า ตรงนี้ที่จริงมันจะมีชุดรองรับเป็นซากตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับแต่ทีเนี้ย ตรงเนี้ยมันตายนะครับก็เลยตัดออกไปนะครับลักษณะของการตัดบาดแผลก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับปาดติดไปเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็อาจจะต้องทำการแต่งซากตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ เราก็เลยตัดสินใจนะครับทำการเลี้ยงตัวเนี้ย ขึ้นมาปรับองศานะครับให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันรองรับในส่วนนี้อีกอันหนึ่งนะครับไม่เช่นนั้นปุ๊บเนี่ยช่วงนี้มันจะดูโล่งเกินไปเห็นไหมครับเพื่อนๆครับจุดที่มันเสียเนี่ยมันเสียตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับถ้า2อันเนี้ยปุ๊บเนี่ยมันมีเนี่ย ไอเนี้ยไม่ต้องใช้ก็ได้สามารถตัดออกไปนะครับเพราะว่ามันจะมีชุดรองรับอยู่แต่ณปัจจุบันเนี้ย มันขาดหายไปดังนั้นเนี่ยการซ่อมแซมนะครับตรงส่วนเนี้ยจุด2ส่วนเนี้ยเราก็จะต้องใช้ตัวเนี้ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับสร้างมาอีกสเต็ปหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ไม้บริเวณนี้มันดูไม่โล่งไปนะครับ ในส่วนต่างๆเนี่ยก็พยายามที่จะแก้ไขนะครับ ก็อาจจะมีการตัดทดตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ก็เล่นชุดนี้ใหม่นะครับ ส่วนตัวเนี้ยมันไม่ได้ทำการเปลี่ยนดินหรือบำรุงรักษาอะไรมากนะครับดังนั้นเนี่ยพัฒนาการเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าเกินไปนะครับก็ยอมรับสภาพนะครับเพราะว่า เราก็ มีไม้หลายๆต้นนะครับ ก็พยายามที่จะสร้างอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกหมากเล็กหมากน้อยอะไรพวกนี้นะครับก็ ในอดีตนะครับก็เคยทำการไล่ข้อทดกิ่งไปแล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี้ยมันมีการฝังดินนะครับการเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นในทิศทางที่ รวดเร็วมากนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงตรงนี้ไม่ได้นะครับก็พยายาม ตามแก้ไขกันต่อไปนะครับ ก็เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะได้นะครับ ก็ มีทิ้งกิ่งไปบ้างนะครับบางส่วนนะครับแต่ไม่เยอะนะครับเพราะว่าไม้ฝังดินเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีนะครับการเจริญเติบโตเนี่ยมันได้เต็มที่มากกว่าไม้ที่อยู่ในกระถางนะครับแต่ข้อเสียก็คือว่า ไม้พวกนี้มัน โตไวมากจนเกินไปนะครับก็จะต้องหมั่นดูแลรักษานะครับก็ไว้พบกันใหม่แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ